Shawty got that super thing.
ปลั๊กประหยัดน้ำมัน ก็จะมีข้อสงสัยว่า ลักษณะหน้าตาแบบเนี้ย มันทำให้ประหยัดน้ำมันได้อย่างไร ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่า เดิมทีมันตัวใหญ่มากเท่ากับใหญ่เท่าโน้ตบุ๊กเนี่ย แต่เวลาติดตั้งในรถยนต์มันก็คือค่อนข้างยากนิดนึง แล้ว หลายๆท่านก็คงรู้ว่าเดี๋ยวนี้รถก็ถ้าเป็นเจ้าของรถก็ถ้าเกิดว่าจะต้องมาติดตั้งตัดต่อสายไฟ หรือต้องให้ช่างไปติดตั้งรถราคาเป็นล้านก็ไม่อยากให้ใครแตะถูกไหมครับ แต่วันนี้เราคุ้นเคยกับตัวนี้ เพราะตัวนี้ต้องอาศัยระบบไฟในรถ พออาศัยระบบไฟในรถปุ๊บเนี่ยนะครับ เราคุ้นเคยตรงไหนก็คุ้นเคยตั้งแต่การใช้ สาย ชาร์จโทรศัพท์ ดึงเข้าดึงออกชาร์จโทรศัพท์วันหนึ่งกี่เครื่องกี่เบอร์ก็ไม่รู้หรอกครับ เราจะไม่รู้สึกเลยว่ามันจะมีผลกระทบต่อรถ เพราะนี่คือมาตรฐานของมัน วันนี้เราก็เลยออกแบบมาเป็นแบบนี้ เพราะว่าต้องใช้ กระแสไฟฟ้าจากวงจรที่ใช้ที่เดียวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือตัวอื่นๆที่ใช้กับรถยนต์ได้ เพราะฉะนั้นนี่คือมาตรฐานแล้ว ที่สามารถย่อด้วยตัวเล็กขนาดนี้ได้คือในการคิดค้นนี่ก็พัฒนามา10 กว่าปีแล้ว ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดที่พัฒนามานะครับ แต่ว่าหน้าตาก็ยังภายนอกก็เหมือนเดิมแต่ข้างในแตกต่าง วันนี้นะครับเราพูดกันถึงเรื่องว่าปลั๊กประหยัดไฟเนี่ยมันประหยัดได้อย่างไรนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าวันนี้ พูดแบบภาษาชาวบ้าน ถ้าให้เราวิ่ง 1 กิโลเมตร วิ่งตัวเปล่า เรารู้ว่าเราวิ่งตัวเปล่า คุณพี่หนัก 70 กิโล เท่ากับเหมือนกับรถอย่างเงี้ยครับ หนักเท่านี้70 กิโล วิ่งตัวเปล่า 1 กิโลเมตรวิ่งไป แต่ว่าในขณะที่พี่วิ่ง ผมให้พี่สะพายเป้มีของ 10 กิโลโดยไม่รู้ตัว หรือ 20 กิโลโดยไม่รู้ตัว แต่ก็ตั้งหน้าตั้งตาวิ่งอย่างเดียวเลย ไปถึงจุดหมายคิดว่าเหนื่อยขึ้นไหมครับ ไม่รู้ตัวเลย เหนื่อยใช่ไหมครับ แล้วใช้พลังงานมากกว่าเดิมไหมครับ มากกว่าเดิม แต่ถามว่าวันนี้ คุณพี่น้ำหนักลดลงไหมในขณะที่วิ่ง ไม่ได้ลดลงก็หนัก 70 เหมือนเดิม ถูกไหมครับ แต่ถ้าสมมุติว่าผมบอกว่าถ้าคุณพี่ใช้ปลั๊กเปรียบเสมือนรถยนต์ใช้ปลั๊กเข้าไปปุ๊บ ไอ้พลังงานหรือน้ำหนักที่มีอยู่ 20 กิโล 10 กิโลที่พี่แบกภาระไว้นั่นนะ มันจะหลุดหายไปทำให้คุณพี่มีความรู้สึกว่าวิ่งสบายขึ้น 1 กิโลใช้พลังงานเท่าเดิม แต่มีความรู้สึกว่าไม่เหนื่อย เบาตัว นี่คือคำตอบที่ผมจะพูดต่อไปนี้ว่ารถเบาคืออะไร เพราะหลาย ๆ ครั้งที่บรรยายเขาบอกว่ารถเบาขึ้น เขาจะกังวลว่าถ้าเบาเดี๋ยวรถคว่ำไหม รถตันครึ่งเหลือตันหนึ่งไหม อย่างนี้ไม่ใช่นะครับ รถยังคงหนักเท่าเดิม แต่สภาวะมันจะเบาตัวในขณะที่วิ่งเท่านั้น รถหรือผลิตภัณฑ์ รถใช้พลังงานหรือประหยัดน้ำมันยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะครับ ไม่สามารถประหยัดได้ถ้าไม่วิ่ง รถต้องวิ่ง จอดไว้เฉยๆไม่ต้องวัดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเรามาดูว่าลักษณะที่มันประหยัดได้เนี่ย กลไกการทำงานเนี่ย1 ถึง 100เราไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าเขาพัฒนาไปขีดสุดแล้วเหมือนท่านประธานเคยบอกว่าวันนี้ประเทศเยอรมันใช้น้ำในการตัดโลหะที่มีขนาดหนาเป็นฟุตได้ โดยเพียงใช้น้ำ วันนี้เทคโนโลยีในการผลิตเครื่องยนต์เราก็ไปไม่ถึงเขาอยู่แล้ว ถ้าเราไปไม่ถึงวันนี้เราพัฒนาตรงไหนได้ที่มันเป็นองค์ประกอบภายนอกที่ไม่ต้องไปยุ่งกับเครื่องยนต์วันนี้เราพัฒนาตัวนี้ขึ้นมาครับ KT FASTER ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่คนมองข้ามนั่นก็คือพลังงานแฝงหรือตัวที่เป็นแรงโน้มถ่วงขณะรถขับเคลื่อน เพราะฉะนั้นรถขณะที่เราวิ่งไปเนี่ยนะครับเราเหยียบ120ก็จริงแต่ มันไปได้อาจจะ100เดียวก็ได้หรือไม่ถึง100เพราะว่ามันมีพลังงานที่เรามองไม่เห็นเหมือนกับที่ผมบอกว่าท่านกำลังแบกของอยู่ ตัวนี้นะครับไปตัดกระแสแม่เหล็กโลก ด้วยอะไร ด้วยไมโครชิปที่อยู่ในนี้อัจฉริยะอยู่ในนี้ครับ ตัวนี้ใช้เทคนิคเดียวกับที่เขาใช้ในเครื่องบิน เวลาเราขึ้นเครื่องบินปุ๊บเครื่องบินจะ take off จะบินเขาก็บอกว่าให้งดใช้เครื่องสัญญาณรบกวนทุกอย่างโทรศัพท์มือถือโน้ตบุ๊กทุกอย่างเพราะว่า วงจรตัวนี้จะทำงานเพื่อลดแรงโน้มถ่วงดึงเครื่องบินที่มันลงกับพื้นได้ เพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้มันมีนักวิทยาศาสตร์คิดมาเป็นร้อยๆปีแล้ว ขนนกกับดอกไม้ที่เราอยู่ใน Presentation เนี่ย หล่นลงพื้นพร้อมกันในสภาวะไร้น้ำหนัก แต่ถ้าอยู่ในสภาวะที่ปกติตะปูถึงพื้นก่อนแน่นอนถูกไหมครับแต่วันนี้เนี่ย เครื่องบินขนาดที่หลายตันเนี่ยสามารถลอยขึ้นทะยานอยู่สู่ฟ้าได้ ไม่ได้เพราะ ว่าเครื่องยนต์มันทำงาน บินขึ้นเหมือนนกนะครับแต่เพราะว่ามันดูดลมไปใต้ท้องเครื่องแล้วยกตัวเครื่องขึ้นให้เคลื่อนตัวไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นอากาศหรือลมเนี่ยนะครับมีผลทำให้เครื่องบินบินได้แต่ก่อนที่มันจะยกตัวขึ้นได้ทำอย่างไรให้เบาไมโครชิปเหล่านี้ก็คือคำตอบแต่เราไม่รู้วันนี้เราเอาไมโครชิปแบบเดียวกันนี้นะครับเอามาใส่ในรถยนต์ท่านทำให้วงจรหรือสนามแม่เหล็กโลกที่เคยถ่วงรถท่านไว้ทำให้มันเกิดการเบาตัวขึ้น วันนั้นนี้เหยียบปุ๊บเราจะรู้สึกว่ารถเบาหลายๆท่านก็เคยใช้นะครับว่าเหยียบปุ๊บแตะคันเร่งนิดเดียวรถพุ่งเลยนี่คือหนึ่งอย่างที่สองนะครับวงจรไฟในรถยนต์ของท่านเนี่ยครับจะเป็นปกติรุ่นใหม่ที่เราทำเนี่ยนะครับจะมีรูตรงเป็นอะแดปเตอร์ นะครับสำหรับต่อโทรศัพท์มือถือถ้าใครชาร์จโทรศัพท์มือถือกับรถยนต์เป็นประจำจะรู้ว่ามือถือของท่านแบตเตอรี่เสื่อมเร็วแต่ถ้าผ่านวงจรตัวนี้อีกครั้งหนึ่งอีกชั้นหนึ่งเนี่ยนะครับมือถือท่านจะแบตเต็มคงที่เหมือนชาร์จที่บ้านเห็นไหมครับนี่ก็คือข้อพิสูจน์แล้วที่เห็นหน้าจอนี้นะครับนี่คือการที่เข้าห้องแลบตรวจสอบประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันนี่ของ วัดกระแสไฟฟ้าในรถยนต์เขาก็มีเปรียบเทียบให้เห็นนะครับว่าก่อนใช้ KT FASTER เนี่ยเรื่องระบบไฟรถเป็นยังไง ก็คือจะไม่คงที่หลังใช้แล้วเกิดการคงที่ กระแสไฟคงที่ปุ๊บระบบไฟในการจุดสตาร์ทจุดระเบิดต้องใช้แบตเตอรี่ต้องใช้ไฟฟ้าหมดเพราะฉะนั้นรถยนต์เนี่ยถ้าไม่มีแบตเตอรี่ก็สตาร์ทไม่ติดอยู่แล้วอันนี้ทำให้รถสตาร์ทติดง่ายนะครับอย่างที่สองก็คือว่า ไฟฟ้าที่อยู่ในระบบไฟฟ้าในรถยนต์ของท่านเสถียรปุ๊บเนี่ย มันทำให้ อื่นๆอุปกรณ์อื่นๆไม่ว่าจะเป็นแอร์อย่างเงี้ยเป็นต้นก็ทำงานได้ดีขึ้นแอร์เย็นขึ้นเห็นไหมครับ นี่คือองค์ประกอบแต่วันนี้ เราไม่ได้ยุ่งกับเครื่องยนต์เลยเห็นไหมครับใช้ตัวนี้แล้วลดสภาวะไร้แรงโน้มถ่วงที่ไม่จำเป็นตัดส่วนที่ไม่จำเป็นออก แล้วอยู่ในสภาวะที่เหมาะสมเป็นปกติในขณะที่รถวิ่งก็จะทำให้เบาตัวเบาปุ๊บก็ประหยัดพลังงานพอประหยัดพลังงานปุ๊บนี่คือผลพลอยได้เรียกว่าทางอ้อมแต่เราก็ประหยัดตรงๆนะครับ นี่ก็เป็นตัวกระแสไฟที่วัดให้เห็นนะครับว่า ช่องที่ขีดขีดขีดเท่าเท่ากันหมดนี้นะครับนี่คือ ถ้าเป็นท่านที่เรียนเกี่ยวกับไฟฟ้ามาโดยตรงไม่รู้ว่าลักษณะอย่างเงี้ยคือกระแสไฟวิ่งเป็นปกตินะครับ อันนี้ก็มีการ test นะครับ test โดยการใช้ความเร็วใช้ความเร็วที่100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงระยะทางวิ่งที่40 กิโลเมตรนะครับ ก่อนใช้และหลังใช้โดยที่ใช้รถคันเดียวกันต่อถังน้ำมันมาไว้ข้างนอกนะครับแล้วก็ ต่อสายออกมาดูดน้ำมันใช้ก็เห็นว่าตัวนี้หลังจากคันที่ test เนี่ยครับก็สามารถประหยัดไปถึง ก่อนใช้หลังใช้ save ไปถึง 29.6% นี่คือ1ตัวอย่างนะครับแล้วก็มีอีกหลายตัวอย่างที่ใช้ ตัว KT FASTER ของเรานะครับมีหลายตัวอย่าง ก็ถือว่า <coughs> อันนี้1ตัว เป็นสินค้าเรียกว่าเป็นสินค้านวัตกรรมเลยก็ได้ต่างประเทศยังสั่งซื้อเราเลยนะครับและที่สำคัญก็คือว่าติดตั้งง่าย2วินาทีก็เสร็จเสียบไปเนี่ยคุณผู้หญิงก็ใช้ง่ายแล้วบางคันนะครับเมื่อก่อนเราก็ยังคิดว่า1คัน ก็ต้องใช้1อันเพราะฉะนั้นรถในประเทศไทยผลิตมาแต่ละปีเนี่ยมีเพิ่มมาทุกวันยังไงก็ต้อง มีผู้นำท่านหนึ่งบอกตามไปเสียบให้ทัน เพราะฉะนั้นเป้าหมายขายได้แน่นอนแต่วันนี้ที่เรารู้รถ1คันใช้มากกว่า1อันซะแล้ว อย่างเงี้ยครับ ไปซื้อซ็อกเก็ตมาต่อเพื่อเพิ่มความแรงต่อเป็น2ตัว3ตัวบางท่านก็4 5อย่างนี้ครับอ๋อขอบคุณครับขอบคุณนี่ก็ผู้ใช้จริงนี่ก็ต่อเป็น3ตัวเลยนะครับ ครับหายไป1 <coughs> นะครับก็ ถือว่า สิ่งเหล่านี้ มันจะตอบรับจากคนที่เคยใช้ผู้ที่ใช้เท่านั้นถึงจะรู้แล้วนี้สินค้าเราสามารถพิสูจน์ได้เลยคือเอาไปใช้ปุ๊บ ตั้งแต่ นาทีแรกที่ขับรถท่านจะรู้สึกเพราะว่ารถอยู่กับตัวท่านอยู่ตลอดอยู่ในมือท่านตลอดท่านจะรู้สึกว่ามันเกิดอะไรขึ้น เป็นสินค้าที่สามารถทดลองได้โดยไม่ต้องรอนี่ครับคือเหตุผลหนึ่งที่บริษัทเราทำไมถึงทำสินค้ากลุ่มนวัตกรรมและที่สำคัญอย่างที่บอกว่าตัวเนี้ย เราลิขสิทธิ์หนึ่งเดียว ผมไม่ได้บอกว่าเราขายอยู่เจ้าเดียวนะณเวลานี้อาจจะมีของ ที่ ในท้องตลาดทำเลียนแบบอาจจะมีเพราะว่าของดีก็ต้องย่อม มีของเลียน แบบ
Shawty got that super thing, hotter than the sun in the south of Spain. Got me soon as I walk through the door. Oh.